โปรแกรมฟีฟ่าเดย์รอบนี้ต้องยอมรับว่าผู้เล่นจากรอบรั้วปีศาจแดงหลายคนทำผลงานในชุดทีมชาติได้อย่างยอดเยี่ยมจนเป็นที่พูดถึงที่เห็นได้ชัดเจนมากที่สุดก็คือมาเซล ซาบิเซอร์มิดฟิลด์ตัวยืมจากบาเยิร์นมิวนิกที่กลับไปรับใช้ทีมชาติออสเตรียในฐานะกัปตันทีมแล้วก็มีส่วนสำคัญยิง2ประตูแอสซิสต์1บนชัยชนะของทัพออสเตรียเหนือทีมชาติไซปรัส 4-1 โดยที่1จาก2ประตูที่มาเซล ซาบิเซอร์ทำได้ยังมาจากการซัดฟรีคิกสุดงดงามที่ทำให้แฟนบอลปีศาจแดงเล็งเห็นกันว่าทีมอาจได้ออปชั่นตัวเตะลูกนิ่งเพิ่มก็ข่าวนี้โดยราล์ฟ รังนิกอดีตกุนซือขัดตาทัพปีศาจแดงและปัจจุบันเป็นนายใหญ่ของทีมชาติออสเตรียได้พูดถึงฟอร์มของซาบิเซอร์ว่าเขาทำได้ยอดเยี่ยมจริงๆเขาเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพมหาศาลผมยังมองด้วยว่าการถูกปล่อยยืมไปยูไนเต็ดทำให้เขาดีขึ้นฟอร์มเขากลับมาและมีความมั่นใจขึ้นกว่าตอนอยู่กับมิวนิกต่อมาคือในรายของสกอตแม็กโทมิเน่กลับไปรับใช้ทีมชาติสกอตแลนด์แต่ไม่ได้ออกสตาร์ตตัวจริงทว่าแค่เพียงเวลา 23 นาทีที่อยู่ในสนามช่วงครึ่งหลังจากที่ถูกเปลี่ยนตัวลงมาก็เพียงพอจะส่งให้ตัวเองเอาชื่อขึ้นสกอร์บอร์ดได้ถึง2ประตูและพาทีมเอาชนะทีมชาติไซปรัส 3-0 ซึ่งเกมของทั้งซาบิเซอร์และแม็กโทมิเน่คือเกมรอบคัดเลือกยูโร 2024 เหมือนกันทั้งคู่นะครับปิดท้ายที่พี่ใหญ่กาเซมิโร่สวมปลอกแขนกัปตันทีมชาติบราซิลลงอุ่นเครื่องกับทีมชาติโมร็อกโกและแม้ทีมจะแพ้ก็จริงแต่กาเซมิโร่ก็มีประตูมาฝาก1ลูกด้วยกันซึ่งเรียกว่าแผนกมิดฟิลด์ที่ปีศาจแดงส่งเข้าประกวดในเวทีนานาชาติต่างก็มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันจับต้องได้และถือว่าสะท้อนถึงมาตรฐานของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองด้วยว่าอยู่ในระดับสูงขนาดไหนรอบวันที่ผ่านมายังมีหนึ่งประเด็นซึ่งถือว่าเป็นประเด็นเปราะบางแต่แหลมคมในเวลาเดียวกันนั่นคือการออกมาเป็นตัวแทนกระบอกเสียงผู้แทนผู้ประกอบการอาชีพนักฟุตบอลของราฟาเอล วารานให้ความเห็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลในปัจจุบันที่เจ้าตัวรู้สึกว่ามันกำลังกัดกินอาชีพการเล่นฟุตบอลให้มีอายุสั้นลงแถมยังจะส่งผลกระทบต่อตัวของผู้ประกอบอาชีพที่ถูกบั่นทอนสภาพร่างกายและจิตใจของผู้เล่นเนื้อหาคำพูดคือทุกวันนี้ปฏิทินมันเต็มเหยียดไปหมดแล้วจริงๆคือมันล้นด้วยซ้ำผู้เล่นทุกวันนี้ทำงานกันหนักเกินไปและมันจะยิ่งเลวร้ายขึ้นได้อีกสิ่งที่ผมกังวลคืออาชีพการเล่นจะสั้นลงเพราะสภาพร่างกายและจิตใจของผู้เล่นนั้นถูกกัดกินเยอะเกินไปโปรแกรมแข่งขันทุกวันนี้มันเกินขีดจำกัดของร่างกายไปมากซึ่งการที่เราบอกว่าประเด็นนี้มันเปราะบางและแหลมคมในเวลาเดียวกันก็เพราะมันเป็นเรื่องที่ทำให้เสียงแฟนบอลแตกเป็น2ฝ่ายทั้งเห็นด้วยกับที่วารานพูดแล้วก็ไม่เห็นด้วยในมุมที่พวกเขาไม่เห็นด้วยก็ยกเหตุผลอย่างเช่นพวกคุณบ่นว่าทำงานหนักจนเกินรับไหวแต่คุณอย่าลืมนะว่าค่าตอบแทนอาชีพคุณมันคืออาชีพเฉพาะทางแบบสุดๆบ้างก็ระบุว่าถ้าคุณบ่นแบบนี้ให้ลองหลับตานึกภาพว่าคุณต้องทำงานสัปดาห์ละ40ชั่วโมงจนกว่าจะเกษียณแถมพอเข้าวัยเกษียณแล้วก็ไม่มีเงินมากพอจะใช้ชีวิตอย่างสุขสบายดูสิส่วนบางคอมเมนต์ที่เห็นด้วยก็ให้เหตุผลว่าที่เขาพูดมามันก็ไม่ผิดนะเพราะฟุตบอลสมัยใหม่นี้เรียกร้องจากผู้เล่นมากเกินไปจริงๆมันไม่ใช่แค่จำนวนเกมที่ลงเล่นแต่ยังเกี่ยวพันถึงสไตล์ฟุตบอลยุคปัจจุบันที่เน้นความเข้มข้นในการเพรสซิ่งและการวิ่งด้วยว่ากันตามตรงแล้ววารานก็ไม่ใช่คนในสายอาชีพวงการฟุตบอลคนแรกนะครับที่ออกมาพูดเรื่องการยัดโปรแกรมแข่งที่มันถี่ยิบจนแน่นเป็นปลากระป๋องอย่างทุกวันนี้ตลอดเวลาที่ผ่านมาเรามักได้เห็นว่า องค์กรทางฟุตบอลไม่ได้ใส่ใจจะจัดการโปรแกรมการแข่งขันโดยอิงพื้นฐานเรื่องสภาพร่างกายของผู้เล่นเลยเพราะโปรแกรมมันบีบรัดมากๆจนไม่สามารถขยับเกมเตะให้มีช่องว่างห่างกันระหว่างเกมที่เป็นมาตรฐานได้แต่ถ้ามองว่ามันสมเหตุสมผลกับค่าตอบแทนที่ผู้ประกอบอาชีพนี้ได้รับและถ้าเข้าใจก่อนว่าพื้นฐานฟุตบอลทุกวันนี้ไม่ใช่สันทนาการของชนชั้นแรงงานอีกต่อไปแต่เป็นธุรกิจความบันเทิงที่มีมูลค่าเม็ดเงินหมุนเวียนในวงการระดับมหาศาลมากๆองค์กรลูกหนังก็เลยต้องพยายามคิดออกแบบการแข่งขันให้มากขึ้นเพื่อเป็นการทำเงินจากธุรกิจความบันเทิงชนิดนี้เอาง่ายๆขนาดฟุตบอลโลกยังมีการเปลี่ยนฟอร์แมตใหม่เพิ่มทีมเข้าไปจาก32เป็น48ในรอบสุดท้ายทำให้เกมเตะจากเดิมแค่64เกมต่อรอบสุดท้าย1ครั้งเพิ่มมาเป็น104เกมบนเวลาจัดแข่งจากเดิม28วันเป็น39วันแค่นี้ก็ยิ่งตอกย้ำชัดเจนมากๆว่าต่อให้ผู้ประกอบอาชีพนี้จะออกมาบ่นอะไรยังไงแต่องค์กรลูกหนังคงไม่มีทางเหลือบสายตาเห็นใจพวกเขาแน่ๆบางทีคงอาจรอให้เกิดเหตุการณ์เลวร้ายอะไรสักอย่างขึ้นมาเป็น case study ก่อนละมั้งแล้วค่อยมาพิจารณากันอีกทีว่าโปรแกรมการแข่งขันทุกวันนี้มันทำลายผู้ประกอบการในทางใดบ้างจากปัญหาเชิงโครงสร้างที่ราฟาเอล วารานออกมาช่วยกระท้อให้เป็นประเด็นไปดูกันต่อที่อัปเดตของคริสเตียนเอริกเซนซึ่งฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บได้เร็วและดีขึ้นตามลำดับโดยที่ล่าสุดไม่ได้ใช้ไม้ค้ำช่วยเดินและเอาเฝือกออกพร้อมกับมาลงซ้อมเบาๆกับลูกบอลได้บ้างแล้วรอบวันที่ผ่านมาเว็บไซต์สโมสรเผยแพร่เนื้อหาคำสัมภาษณ์ของจอมทัพเดนมาร์กซึ่งจะลงเป็นพอดแคสต์ใน United Podcast Series เป็นการพูดคุยกับทีมงานของการถ่ายทำในแคลิงตันช่วงที่ค่อนข้างจะเงียบเหงาเพราะเพื่อนร่วมทีมหลายคนกลับไปเล่นทีมชาติในช่วงฟีฟ่าเดย์ซึ่งคริสเตียนเอริกเซนก็เริ่มต้นเล่าเรื่องด้วยการบอกว่าแคลิงตันเวลานี้มันเงียบเหงามากจริงๆแทบจะคล้ายๆกับตอนที่ผมเซ็นสัญญากับทีมแต่ว่าตอนนั้นทีมอยู่ pre-season ที่ออสเตรเลียนั่นแหละมันก็แปลกดีเหมือนกันที่ผมไม่ได้ไปเล่นทีมชาติได้แค่ติดตามเอาพร้อมกับมาอยู่แคลิงตันในวันเงียบๆอาจไม่สนุกมากนักหรอกแต่ผมก็ชินกับมันแล้วจากนั้นคริสเตียนเอริกเซนถูกถามถึงเรื่องที่เขาอัพรูปลงใน IG เกี่ยวกับพัฒนาการฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บของเขาโดยเขาบอกว่าทุกอย่างมันกำลังไปได้ด้วยดีทุกวันนี้ผมเริ่มออกไปข้างนอกโดยสวมรองเท้ากีฬาได้แล้วจากนั้นมันคือขั้นตอนต่อไปเริ่มจากจุดตรงนั้นพักหลังนี้ผมใช้เวลาในโรงยิมและก็จะเป็นขั้นตอนการบำบัดในสนามการบาดเจ็บมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะรับมือเท่าไหร่แต่ผมคิดว่าตอนนี้ผมรับมือมาได้ดีกว่าสมัยแรกๆเยอะก่อนที่ในบทความที่นำเอาเนื้อหาสัมภาษณ์คริสเตียนเอริกเซนจะปิดท้ายด้วยประโยคเด็ดของจอมทัพเดนมาร์กคนนี้ว่ามันคือเรื่องของการเรียนรู้นะเวลาเราเติบโตขึ้นเราจะเรียนรู้ได้เองว่านี่คือส่วนหนึ่งในอาชีพที่คุณทำโชคดีในบางครั้งและในบางครั้งก็โชคไม่ดีพออย่างผมที่เจ็บครั้งนี้ทำให้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยแต่ก็ทำให้ผมคิดแค่ว่าจะต้องกลับมาแข็งแรงให้เร็วที่สุดเพราะผมจะเดินหน้าต่อไปไม่มองข้างหลังกันแล้วสำหรับเอริกเซนถ้าอิงตามที่เอริกเทนฮากอัปเดตไว้ล่าสุดก่อนฟีฟ่าเดย์ก็น่าจะกลับมาช่วยทีมได้ภายในเดือนเมษายนนี้ไม่ช่วงไหนก็ช่วงหนึ่งนะครับแต่ก็เชื่อว่าเอริกเทนฮากคงไม่เล่นกระบวนการให้กลับมาเร็วเกินไปแน่นอนเพราะกุนซือชาวดัตช์ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าต้องการให้ผู้เล่นอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบจริงๆจึงจะเลือกใช้งานส่วนประเด็นในตลาดนักเตะรอบวันที่ผ่านมามีคำสัมภาษณ์ของแอนโทนีเอลังกาที่อธิบายสถานการณ์ในทีมด้วยการใช้คำว่าน่าผิดหวังที่ได้รับโอกาสในการเล่นระดับสโมสรน้อยไปหน่อยโดยในการสัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์อัปตันเบลดเขาโดนถามเรื่องการไม่ค่อยได้เล่นสม่ำเสมอซึ่งก็ตอบว่าน่าผิดหวังแหละครับเพราะยังไงคุณก็อยากเล่นเกมมันเป็นสิ่งสำคัญแต่ก็นั่นแหละทุกอย่างขึ้นอยู่กับโค้ชตัดสินใจ ผมเองคุยกับโค้ชแล้ว แต่ผมไม่บอกหรอกว่าอะไร เพราะมันคือเรื่องระหว่างสองคน ที่ชัดเจนคือผมทราบว่าเขาอยากให้ผมทำอะไร ที่ผมต้องทำคือซ้อมหนัก และพร้อมเมื่อโอกาสตกมาถึง แล้วมีการพูดคุยกันมากมาย ไม่ใช่แค่เรื่องการไม่มีเวลาเล่นเกมเท่านั้น แต่ยังรวมถึงสิ่งที่เกิดขึ้นด้วย นั่นคือสิ่งที่ดีเกี่ยวกับสโมสร เราคุยกันเยอะมาก และพวกเขาช่วยผมได้มาก ตอนนี้ผมกำลังโฟกัสไปที่ยูไนเต็ด เรายังมีฤดูกาลที่ยิ่งใหญ่รออยู่ข้างหน้า และจำเป็นต้องจบให้ดีที่สุดก่อน แล้วจากนั้นค่อยคุยกันอีกทีกับสโมสร คือแม้เจ้าตัวจะบอกว่าต้องทำงานหนัก รอคอยโอกาสที่ตกมาถึง ทว่าหากดูกันตรงๆ เอลังกาไม่ใช่ว่าได้รับโอกาสน้อยแต่อย่างใด แต่รายละเอียดคือ เวลาเขาได้รับโอกาสแล้ว เขามักคว้าโอกาสนั้นมาผลิตผลงานตอบแทนโอกาสไม่ได้ซะมากกว่า ก็เลยทำให้แฟนผีแอบงงๆกับประเด็นนี้นิดหน่อยว่า สรุปแล้วเอลังกาได้รับโอกาสน้อยเกินไป หรือเป็นที่ได้รับโอกาสแล้ว ไม่ทำให้ได้อย่างที่คาดหวังกันแน่ อีกหนึ่งประเด็นที่ร้อนแรงเกี่ยวพันกับเรื่องตลาดนักเตะคือผลงานเกมทีมชาตินัดล่าสุดของร่างทรงฮาแลนด์นั่นคือเจ้าหนุ่มลามุสฮอยลุนที่โผล่เข้ามามีข่าวกับปีศาจแดงใน 2-3 วันมานี้ จากคำพูดที่เจ้าตัวเคยพูดไว้เมื่อเดือนมกราคมว่าเป็นแฟนบอลตัวยงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาลามุสฮอยลุนดาวเตะจากอตาลันตาตอกย้ำความร้อนแรงของตนเองโดยการกด 2 ประตูในเกมรอบคัดเลือกยูโร 2024 น่าเสียดายแค่เพียงว่าสุดท้ายคาซัคสถานเขาดันฮึดกลับมาคว้าชัยไป 3-2 ทำให้ซีนของลามุสฮอยลุน drop ลงไปบ้าง แต่ยังไงก็ตามครับเท่ากับฟีฟ่าเดย์รอบนี้ 2 เกมเจ้าหนุ่มลามุสฮอยลุนกดไปแล้ว 5 ประตู และแน่นอนว่ายิ่งทำให้เจ้าตัวเนื้อหอมมากขึ้นอีก และเชื่อได้ว่าจะถูกหยิบมาเล่นในหน้าข่าวมากขึ้น ซึ่งเอาแค่นับเวลานี้ลามุสฮอยลุนก็ถือว่ามีการถูกโยงกับปีศาจแดง แล้วก็บางสื่อได้เผยว่าจริงๆนั้นลามุสฮอยลุนยังถูกตามเก็บข้อมูลจากอาร์เซนอลมาตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วด้วย และทางไอ้ปืนใหญ่จริงๆก็มีแผนจะคว้าตัวลามุสฮอยลุนแบบไม่กระตกกระตาก แต่พอมาทำผลงานร้อนแรงในฟีฟ่าเดย์รอบนี้ แล้วชื่อก็ถูกพูดถึงในระดับวงกว้างขึ้นมา แผนของอาร์เซนอลที่หากว่าเป็นจริงตามที่สื่อว่ามา ก็ต้องบอกเลยว่าแตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และการแข่งขันในการล่าลายเซ็นกองหน้าดาวรุ่งคนนี้จะทวีความเข้มข้นแน่นอนในตลาดหน้าร้อนที่กำลังจะมาถึงนี้ รอบวันที่ผ่านมายังมีประเด็นข่าวที่ปีศาจแดงถูกนำไปพัวพันกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์โลก 2022 โดย ESPN เผยคำพูดของคาร์ลอสแม็กอลิสเตอร์คุณพ่อของอเล็กซิสที่ทำหน้าที่ผู้จัดการส่วนตัวให้ลูกชาย เนื้อหาว่าเริ่มมีหลายสโมสรที่ทาบทามเข้ามาตั้งแต่มกราคม แต่เบื้องต้นจนถึงตอนนี้คือยังไม่ได้คุยกันจริงจัง เพราะเราจะตัดสินใจไปพร้อมกับที่ไบรตันจะได้รับรู้ด้วยทุกขั้นตอน นั่นเพราะเราให้เกียรติสโมสรแห่งนี้ และเราจะมองหาทางเลือกที่ให้ความสำคัญกับประโยชน์ของสโมสรด้วย โดยย้อนไปเดือนมกราคมมันเคยมีข่าวว่าทั้งปีศาจแดงอาร์เซนอลและเชลซีต่างก็ให้ความสนใจอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับ แต่เชลซีนั้นได้ตัวเอนโซ เฟร์นันเดสไปแล้วทำให้ชื่อถูกตัดออกไป ขณะที่อาร์เซนอลได้ไปเอาจอร์จินโญ่เข้ามา ก็เลยทำให้สื่อทิ้งน้ำหนักสวิงมาทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากขึ้น เพราะเป็นทีมเดียวจาก 3 ทีมในหน้าสื่อที่ยังไม่ได้เสริมแดนกลางเข้ามาเพิ่มเติม เดอะเมโทร UK วิเคราะห์ว่ามันอาจมีความเป็นไปได้ในแง่ที่ว่า หากปีศาจแดงพลาดจากเป้าหมายใหญ่อย่างจูดเบลลิงแฮมที่รายนั้นดูมีแนวโน้มจะไปลงเอยกับพวกเรอัลมาดริดมากกว่า สื่อก็เลยมองว่าปีศาจแดงอาจหันกลับมาเล่นของในประเทศ ที่ผ่านเวทีพรีเมียร์ลีกแล้วอย่างอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ก็เป็นได้นั่นเองครับ